ยากิสโต ระบบกิจกรรมแปะแข็งจากร้านยากิสโต ระบบวิธีการเล่นแบบใหม่น่าสนใจ แปลกใหม่มากกว่าใคร ในระบบกิจกรรมนี้สามารถตั้งเวลาเปิดกิจกรรม auto ได้ สามารถพิมพ์คำสั่งเข้าร่วมกิจกรรม และ save จุดก่อนเข้าร่วมได้ สามารถปรับให้ผู้เข้าร่วมเป็น skin add-on หรือเสื้อผ้าที่กำหนดได้ สามารถกำหนดจำนวนฝั่งที่เป็นปีศาจน้ำแข็ง และเป็นผู้ถูกล่าได้ สามารถกำหนดจำนวนรอบที่จะเล่นได้ และสามารถตั้งรางวัลฝ่ายแพ้และฝ่ายชนะได้ ในส่วนของคู่มือการเล่น ในเกมนี้จะมี สอง ฝ่าย คือปีศาจน้ำแข็งและผู้ถูกล่า ปีศาจน้ำแข็งต้องพยายามวิ่งไปกด E เพื่อแปะตัวผู้ถูกล่าให้ครบทุกคน ระยะการแปะนี้สามารถปรับแต่งเองได้ และปีศาจน้ำแข็งจะมีจำนวนผู้รอดชีวิตในแต่ละรอบให้ดู แต่ในระหว่างเกมผู้ถูกล่าจะมี buff ที่สามารถกด E เก็บได้ และ buff เหล่านี้สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมเองได้ด้วย ถ้าผู้ถูกล่าคนอื่นโดนแปะก็จะมี marker ขึ้นเพื่อสะดวกต่อการวิ่งไปกด E ช่วยละลายน้ำแข็งให้มาเล่นต่อได้ และพ็อปขณะที่โดนแช่แข็งสามารถเปลี่ยนเองได้ด้วย ระบบกิจกรรมนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่สำหรับ สิบ ท่านแรก จะได้ในราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น และร้านเรายังแถมฟรี พ็อปน้ำแข็ง ร้านยากิสโตร์รับเขียนระบบต่างๆ และ ยู ไอ ทุกอย่าง งานไว support ดีแน่นอน